เอานะฮะ มาเปิดการ์ด Top หนึ่งร้อย ปี สองพันสิบ กันดีกว่านะฮะ ช่วงนี้เขาบอกว่า เปิดคลิปแล้วจะได้นักเตะที่ดี จริงหรือเปล่าสำหรับทฤษฎีนี้ กดฮะ อือหือ zaratan Itbrahimovic ใช้ได้อยู่นะครับ แหม Top ร้อยขอเป็นอิบานะฮะ อีกสักหนึ่งตัว ได้หรือเปล่า เอีย ชูเรล ชูเรล ชูเรลนะฮะ มาเปิดกันอีกสักหนึ่งรอบนะฮะ สำหรับ Top Top หนึ่งร้อย ปี สองพันสิบ กับ Top สามร้อย ปี สองพันสิบสอง นะครับ เมื่อกี้ชุดแรกนี่อัดปุ๊บ ได้หยิบบาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย สักหน่อย เมื่อกี้ชุดแรก อันนี้ชุดนอน ไปเปิดดีกว่าฮะ เอาเว้ย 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 เปิดหนึ่ง มาที่ Top สามร้อยกันมั่งดีกว่านะฮะ โดเว้ย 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 โด โด เอาละครับมา มาถึงชุดที่สามนะ จังหวะนี้ Top Top หนึ่งร้อย ไม่ใช่ Top สิบ Top หนึ่งร้อย ปี สองพันสิบ นะ แล้วก็ Top สามร้อย ปี สองพันสิบสาม มาถึงชุดที่สามแล้วนะ วันนี้กดใช้ไปเลยนะ เอามา ตอนแรกได้ zaratan Itbrahimovic นะฮะ ตอนนี้จะได้ตัวอะไร เปิดหนึ่งแพ็คครับ เพราะมีใบเดียวนะฮะ Top สามร้อยด้วยเผื่อจะได้ตัวดีนะฮะเอาเว้ย เอาเว้ย ใช้ได้อยู่ ได้ข่าวว่าแพทหน้านี่ เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะฮะ เดียโก้คาตาตัวนี้ แม่ ไม่น่าเชื่อเลย แม่ได้ Top ร้อยนะฮะ ปี สองพันสิบ ซึ่งกุญแจทองนี่มาจากกิจกรรม ล็อกอินตอนบ่ายสามนะฮะ เอาเว้ย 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 แจม่วงหนึ่งชิ้นนะครับ แหม ขอตัวนี้นะ พูดไม่ทันขาดคำเลย เสร็จเด้อ บางคนถามว่าทำไมผมไม่เปิด พวกกุญแจ สองพันเจ็ด สองพันเก้า แพงๆนะ บอกได้เลยคำเดียวฮะ สองคำแล้วกัน สามดีกว่า ไม่มีตังค์ครับ เปิดทับร้อยด้วย เอาเว้ย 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 ดอกบาร์นี้ต้องมานะฮะ มันเป็นเคสนะ กดที่ชื่อสามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม กดเปิดหนึ่งแพ็คอะ มาต่อแล้วชุดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจังหวะนี้ ถ้าเราจะเป็นชุดว่ายน้ำ ยังจะเล่น มีคนเดียวก็ยังจะเล่น นะกดใช้เลยนะครับจังหวะนี้ ต้องได้ตัวดีนะโดดอกบาไมคอนนี่ต้องมานะจังหวะนี้ เปิดหนึ่งแพ็คอะ ไม่เห็นผลนะ ปี สองพันสิบ ต้องมาถึง สิบสาม แล้วจังหวะนี้เปิดหนึ่งแพ็คครับ เปิด เปิดขายครับ เบนเดอร์นะฮะ นี่ ไม่เอาเบนเดอร์ เอาละครับมา มาเป็นเซตสุดท้ายนะสำหรับ วันนี้นะฮะ เอ่อ เศร้าใจมากนะกับการเปิด ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ผ่านมานะครับ มันต้องได้ว่ะครั้งเนี้ยจริงๆ มันต้องได้ ผมเชื่องั้น
ฉันเชื่อในสิ่งที่คิด
I believe I can fly
แม้ ไม่ว่ามันจะทุก
Top สามร้อยยังมีหวังนะฮะ ผมเชื่อนะ พี่ตูนได้กล่าวไว้ครับ สาเลย เปิดให้หมดนะฮะ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว just เล่น วาเรล่านะฮะ เนริก้าออกซิมาบวกไปแน่นะ ฟองริเบอรี่ใช่ไหม เอ้ย อย่างน้อยก็ทีมเดียวกันเว้ย ออฟสามร้อยนะฮะ ไมคอนนะ ไมคอน ดอกบานะ จงสถิตอยู่กับเรา ลองรอแสงนี้หมุนหนึ่งสามรอบนะฮะ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ปล่อยครับ ไอ้ดอกเอ้ย จากการที่ผมเปิดมา ไม่รู้กี่ชุดนะฮะ ชุดนอนชุดนั่งชุดว่ายน้ำอะไรก็แล้วแต่นะฮะ สรุปได้ง่ายเลยฮะ ในการอัดคลิปเนี่ย ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยครับ แม้แต่นิดเดียวนะฮะ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะแชร์ขอไหลนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังกันจนจบนะครับ ขอบคุณครับ